เจ๋งนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ดิ้นนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่เลย
เด็กเขาจะตายแล้วพาไปโรงพยาบาล
แม่เคยดูแลเด็กเป็นแม่เคยสั่งสอนมั้งไหม เป็นอาจารย์นะ
คุณชื่ออิงสว่างค่ะ
ลูกฉันเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรพี่ถึงมือหมอแล้วครับ
เป็นพ่อเป็นแม่ยังไงปล่อยให้เด็กติดยาขนาดนี้
แล้วฉันจะบอกลูกฉันเองอาจารย์ช่วยฉัน
ไม่คุยกันได้ไหม เอาเด็กไปโรงพยาบาลก่อนคุณตำรวจ
งูมาเร็วช่วยหามาเลยเร็วหามาเร็ว
ดูเนี่ยทำให้เขาเนี่ยขายกันหมดอย่างเงี้ยได้ยังไง
เราค่อยพูดค่อยๆจากันได้ไหมคะ
อาจารย์สอนเด็กภาษาอะไรถึงได้ติดยาบ้ากันทั้งโรงเรียนแบบเนี้ย
ใช่ถ้าอาจารย์ดูแลเด็กดีๆนะมันคงไม่เลวมันคงไม่ดูดยาให้เลวกันอย่างนี้
ใจเย็นก่อนได้ไหมคะเพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยก็เป็นเด็กในชุมชนของเราทั้งนั้นนะคะ
เป็นเด็กเลยเป็นเด็กแล้วลูกผมลูกผมอายุเท่าไหร่ไอเด็กเฮี้ยพวกเนี้ยมันเอาส้อมจิ้มคอลูกผมเกือบตายแล้วมันทำเฮี้ยอะไรกันกลางตลาดตำรวจรู้ไหมตำรวจเคยมาดูไหมครับ
ใจเย็นนะเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกัน
ทุกคนก็อยู่ในชุมชนของเราเราต้องให้โอกาสสิคะ
ยังไงก็เอามันเข้าคุกให้หมดผมไม่ยอมเด็ดขาดชาวบ้านยอมไหมครับ
ขอเถอะครับขอเถอะนะนะ
เรียกเป็นไงบ้าง
ยังไม่ลงเลยยังอยู่ข้างในอยู่เลยอาจารย์
แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ อยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างในเลย
เคลียร์เลยมาแล้วนะ
นี่ก็อีกรายแล้วดิ
กำนันรีบที่ลานโพเหอะบ้านน้ำอยู่แล้วไปเจอทั้งหมดเลยไปดูเลย
เอานะค่าเสียหายเนี่ยดิฉันรับผิดชอบเอง ลูกฉันก็อยู่ในโรงพยาบาลมันจะเท่าไหร่กันเชียว
ทางโรงเรียนดูแลการศึกษากันยังไงถึงให้เด็กติดยาบ้ากันทั้งโรงเรียนแบบนี้
ใช่
เราก็ประชุมกันตลอดนะคะแล้วก็ครูทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะคะ
พ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองยังไงฮะถึงได้ปล่อยให้ลูกเนี่ยเลวได้ขนาดนี้
ขอร้อง
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะเด็กมันก็มีโอกาสทำผิดด้วยกันทั้งนั้นน่ะให้โอกาสมั่งดิหรือจะเอากันให้ตายเลย
เอาละครับเอาละครับเอาละครับพี่น้องครับ เราหยุดทะเลาะกันได้แล้วมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจา
ฟังนายกเทศมนตรีคนใหม่เขาพูดมาแล้วกันว่าไปเลยพี่
การทะเลาะกันเนี่ยมันจะไม่ให้ผลดีกับทุกฝ่ายแล้วครับ มีแต่จะทำให้เกิดผลเสียถ้าเราหันหน้ามาคุยกันผลดีอาจจะบังเกิด อำเภอสามชุกของเราเนี่ยต่อไปข้างหน้าจะเป็นจุดท่องเที่ยวที่ใหญ่โตมโหฬารมากใช่ไหมครับพี่น้อง
แสดงว่าพี่มีนโยบายไม่ให้สามชุกเราเสียชื่อเสียง
ใช่
และนโยบายของพี่ทำไมถึงมียาบ้าอยู่เต็มเมืองอย่างเงี้ย
คือผมก็ได้พยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ
ยังไงผมก็ไม่ยอมเอาเข้าคุกอย่างเดียวไอ้เด็กเร็วๆพวกนี้
ให้เด็กมันมี
เงินมันฟาดหัวคนจนไม่ได้หรอกครับ แล้วนายกมาพูดอย่างนี้ล่ะ
เอาละ ผมฟังพวกคุณมากพอแล้วสารวัตร
ครับ
ไอเด็กพวกนี้ จับเข้าคุกอ่ะง่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
พอ เอาเด็กออกง่ายใช่ไหม
ไม่ยากเลย
ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะผมถามหน่อยถ้าไม่ใช่คนในชุมชนนี้ยาบ้ามาจากไหน จากพวกเราทุกคนนี่แหละ ไม่มีผู้ขายไม่มีผู้เสพเสพยาวๆจากไหน หรือควายสามชุกมันขี้มาเป็นยา ข้าวในนาหนอเป็นยาหรือไง มาติดยาเพราะคนในสามชุกนี่แหละ พวกคุณทุกคนน่ะมีส่วนที่ช่วยเหลือไม่ใช่ไปทะเลาะกันอย่างนี้ พวกคุณลองคิดดูสิ ถ้าเป็นลูกคุณน่ะ คุณจะทำกันยังไง ผมใบแดกกันนะสิ เพียงแต่วันนี้พวกคุณน่ะโชคดี ลูกคุณน่ะโชคดีกว่าเด็กพวกนั้นมัน แต่เอาเถอะ ยอมรับเถอะว่าพวกเรามีส่วนผิด ที่ทำให้ชุมชนนี้มันอ่อนแอ ยอมรับเถอะว่ามีส่วนผิด ที่ทำให้ยาบ้ามันเข้ามาหาลูกหลานเราง่ายๆ ผมเองก็ผิด ที่รู้ลูกศิษย์ผมติดยา ผมพยายามจะช่วยมันแล้ว แต่ผมก็ทำไม่ได้ ผมตัวคนเดียวผมทำไม่ได้ พวกเราทุกคนในชุมชนต้องช่วยกัน ผมขอโอกาสเด็กพวกนี้อีกครั้งได้ไหม ให้โอกาสให้เขาได้สู้อีกสักครั้งได้ไหม ผมจะเอาเด็กพวกนี้ไปเลี้ยงเอง ไปดูแลเอง ผมเชื่อว่า พวกเขาสามารถเอาชนะได้ แต่ถ้าวันใดเขาชนะ นั่นหมายความว่าพวกคุณก็ชนะ ชุมชนนี้ก็ชนะ พวกคุณลองไปคิดกันเองนะ
ลูกรับมาจากปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่มีอะไรบ้างครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราจะเห็นว่าคน
จะให้แกไปกรุงเทพจริงๆเหรอ คุณบังคับแกจนเกือบตายเพราะเรื่องนี้มาแล้วนะ
พ่อ ให้ผมไปเข้าค่ายนะ ผมจะไม่เล่นยาอีก ผมอยากจะกลับตัวพ่อ
ลูกไปเข้าค่ายนะคุณ
นี่แกติดเพื่อนมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นพ่อ เพื่อนก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าที่ไม่อยากไปกรุงเทพอ่ะ ก็เพราะ ผมคิดถึงพ่อคิดถึงแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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  เอาของไปเก็บไว้ในห้องซ้ายมือเลย ไป อาจารย์จะบอกกฎคร่าวๆของการอยู่ร่วมกันที่นี่ให้พวกเธอฟัง ประตูห้องนี้ห้ามล็อกโดยเด็ดขาด ตื่นเช้าต้องออกไปวิ่งต้องผลัดเวรกันไปจ่ายกับข้าวทุกเช้า
อึดอัดชิบหายกูอยากกลับบ้านเว้ย ไอ้วาน ไอ้วาน มึงหลับยังวะ กูพูดปากไปเลยนะ
วันนี้วันแรกนะเอาเท่าที่ทำได้ วิ่งสัก10 รอบ
รอบเดียวไม่ได้ครับอาจารย์
งั้นเพิ่มไป20 รอบแล้วกัน ไปวิ่ง เร็ว เร็ว
เฮ้ยไงไหวปะ ไปต่อแล้ว เอาวิ่งต่อไม่ไหวก็เดิน
กับแกล้มจ้ะ
ผมไม่รู้ผมคิดถูกหรือคิดผิดนะ ที่เอาเด็กพวกนั้นมาเลี้ยงเอาไว้อะ
แล้วพี่มั่นใจหรือเปล่าล่ะจ้าว่าพี่ทำได้
โดยพื้นฐานแล้วพวกมันไม่ใช่คนเลวหรอก เอาตื่นมากินข้าวกันได้แล้ว